หลายๆคนนะครับก็คิดว่าแว่นกันแดดที่มีอยู่ในตลาดทุกอันเนี่ยถ้าเราใส่ออกแดดแล้วมันก็จะกัน UV ได้นะคำตอบจริงไหมฮะจริงๆแล้วนะฮะมันก็จริงบางส่วนนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า UV เนี่ยเป็นสิ่งที่มันอันตรายต่อดวงตาเราใช่ไหมคราวนี้เราก็ควรที่จะมีแว่นกันแดดดีๆสักอันหนึ่งนะครับเวลาที่เราเลือกซื้อแว่นกันแดดนะฮะเราก็อาจจะมองแค่ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้จะต้องการแฟชั่นหรือว่าฉันไม่ได้ต้องการวัสดุที่ดีเลยฉันต้องการแค่แว่นที่มันสามารถกัน UV ได้ไปซื้อแว่น20 บาทก็พอใส่ปั๊บกัน UV ได้เลยคำตอบคือบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีแว่นบางอันเนี่ยที่เลนส์นะครับมันเป็นสีดำนะครับแต่ว่ามันกัน UV ไม่ได้ฮะคราวนี้กัน UV ไม่ได้เนี่ยใส่ไปแล้วความจริงมันกันไม่ได้ถ้าใส่ไปมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่คราวนี้มันกันไม่ได้แต่มันก็ให้โทษกับเรามากกว่าเดิมด้วยนะครับลองคิดสภาพนะครับตอนนี้เราไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมเราเดินออกไปทะเลก็ได้กลางแดดนะครับเวลาที่เราเดินออกไปเนี่ยปุ๊บตาเรามันเจอแสงอาทิตย์นะครับฟีบวิ่งเข้ามาปั๊บตาเราเนี่ยนะครับจะทำการหรี่รูม่านตานะครับจากกว้างๆเนี่ยให้มันเล็กลงนะฮะเพื่อที่จะป้องกันไอ้แสงแดดที่มันเข้ามาเนี่ยให้มันเข้ามาน้อยที่สุดนะครับแต่คราวนี้ถ้าเราไปเอาไอ้แว่นกันแดดเมื่อกี้ที่มันกัน UV ไม่ได้มาใส่เกิดอะไรขึ้นนะพอใส่ไปปั๊บปุ๊บตาเราก็จะมองว่าเฮ้ย มันมีความมืดแล้วนี่หว่าเราไม่จำเป็นจะต้องหรี่รูม่านตาแล้วนะครับเท่ากับว่ารูม่านตาเราก็จะเปิดกว้างปั๊บแสงแดดที่เข้ามา UV ที่เข้ามาก็ปั้งเข้ามาเต็มๆเลยนะครับก็เลยเป็นข้อเสียนะครับที่แว่นกันแดดทุกอันมันไม่สามารถจะกัน UV ได้นะครับก็ต้องเลือกกันดีนะครับก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของแต่ละร้านที่ขายด้วยว่าแต่ละร้านเนี่ยความน่าเชื่อถือเป็นยังไงนะครับก็บางทีก็อาจจะไม่ต้องไปเลือกซื้อที่มันถูกไปนะครับก็ซื้อที่มันแบบพอที่จะดูโอเคขึ้นมาหน่อยนะฮะโอเคนะฮะก็หวังว่าจะได้เป็นการเตือนภัยสำหรับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าใครอยากตัดแว่นนะฮะก็มาที่ GIFTGREATS แว่นตาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ description แล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ